สวัสดีค่ะทุกคน มินตราจาก FinSight A I Podcast กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อที่ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริง ๆ แล้วซับซ้อนมากค่ะ นั่นคือ จ่ายแพงเท่ากับรวยจริง หรือแค่ภาพลวงตา เวลาเราเห็นคนถือกระเป๋าหรู ขับรถหรู หรือใส่นาฬิการาคาแพง สิ่งแรกที่เราคิดคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เรามักจะตีความว่า คนนี้ต้องรวยแน่ๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ รวยจริง ๆ หรือแค่เลือกใช้ภาพลักษณ์ที่คนอื่นเห็นว่าตัวเองรวย มีคำพูดที่น่าสนใจมากในวงการการเงินค่ะ เขาบอกว่าบางครั้งคนที่ใช้ของแพงที่สุด อาจจะไม่ได้รวยที่สุด แต่เป็นคนที่อยากให้คนอื่นคิดว่าตัวเองรวยที่สุดค่ะ ลองคิดดูสิคะ การจ่ายแพงไม่ได้บอกเสมอไปว่าเรามีฐานะมั่นคง เพราะบางคนใช้การกู้ยืม ใช้บัตรเครดิต ใช้การผ่อน เพื่อเพียงให้ได้ถือของชิ้นเดียว ที่สร้างภาพลักษณ์ว่าฉันก็มีเหมือนกัน นี่ล่ะค่ะ illusion หรือภาพลวงตาของความมั่งคั่ง แบรนด์เนมรู้จักใช้จิตวิทยาตรงนี้อย่างแยบยลยิ่งสินค้ามีราคาแพง ยิ่งทำให้คนรู้สึกว่าต้องเป็นคนมีระดับเท่านั้นถึงจะซื้อได้ ซึ่งจริงๆ แล้วการจ่ายแพงคือการซื้อ perception มากกว่าการซื้อของ Insight สำคัญคือ Luxury ไม่ได้ขายแค่สินค้า แต่ขายสถานะทางสังคม และนั่นทำให้คนจำนวนมากยอมเสียสละการเงินส่วนตัวเพื่อรักษาภาพตรงนี้เอาไว้ค่ะ แล้วคำถามคือ มันผิดไหม ไม่ผิดหรอกค่ะ มันคือการเลือกของแต่ละคน แต่สิ่งที่เราต้องแยกให้ออกคือ เราจ่ายแพงเพราะอยากได้จริง ๆ หรือจ่ายแพงเพราะอยากให้คนอื่นคิดกับเรายังไง ลองนึกถึงหุ้นบางตัวสิคะ ราคาสูงมาก นักลงทุนแห่ซื้อ แต่สุดท้ายพื้นฐานอาจจะไม่ได้แข็งแรงจริง ๆ สิ่งนี้ก็คล้ายกับ Luxury ที่บางครั้งสะท้อนภาพมากกว่ามูลค่าที่แท้จริงค่ะ ดังนั้น มินตราอยากชวนให้เรามองลึกกว่าป้ายราคา เพราะความรวยที่แท้จริง ไม่ใช่การถือกระเป๋าใบละห้าแสนแต่คือการมีเงินเก็บ การมีอิสระทางการเงิน และการใช้จ่ายโดยไม่ต้องกังวลว่าจะกระทบอนาคตค่ะ สรุปสั้นๆเลยก็คือ จ่ายแพงอาจทำให้ดูรวย แต่ไม่ได้การันตีว่ารวยจริง สิ่งที่แบรนด์ขายคือ illusion และสิ่งที่คนซื้อคือความรู้สึกมีคุณค่าในสังคมค่ะ ขอบคุณที่ฟัง FinSight A I Podcast ในตอนนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์ แล้วมาเจอกันอีกครั้งในตอนต่อไป ที่เราจะคุยเรื่อง Luxury Economy ทำไมเศรษฐกิจแย่แต่แบรนด์เนมขายดี บอกเลยว่าน่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ